และเราว่ากันต่อท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ก็เป็นเป็นการต่อเนื่องนะครับสำหรับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและตำรวจที่เกี่ยวข้องหลังจากที่คุณรังสิมันต์โรม ก้าวไกล บัญชีรายชื่ออภิปรายในสภา และต่อมา คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ซึ่งจริงๆก็คือเจ้าของข้อมูลที่มอบให้กับคุณรังสิมันต์โรมอภิปรายนี่แหละในส่วนของหยู ซินฉี หยู ซินฉีเนี่ยท่านผู้ชมฮะ เป็นคนจีนซึ่ง มีการถ่ายภาพร่วมกับบุคคลสำคัญของประเทศไทย แม้กระทั่งบุคคลชั้นสูง แล้ว เอาไปแอบอ้างอันนี้คือคำอธิบาย
ค่ะ
เพื่อจะเรียรายเงิน โดยเฉพาะจากชาวจีน เพราะคนจีนเนี่ยเขาถือว่าโอ้มีการจัดตั้งสมาคมชื่อแซ่นี้ในประเทศไทย แล้วก็สามารถจะเข้าพบใกล้ชิด กับบุคคลสำคัญของประเทศเพราะฉะนั้น ก็เกิดความเชื่อถือ แล้วก็กลายเป็นปัญหาอย่างที่มีการอภิปรายกันไป เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมฮะ นายหยู ซินฉีอายุหกสิบปีซึ่งเป็น ประกาศตัวเป็นประธานมณฑลส่านซีสมาคมแห่งประเทศไทย ถูกตำรวจรวบตัวไป จริงๆเชิญตัวก่อนแล้วตอนหลังรวบเพราะถือว่าเพิกถอนวีซ่า มีพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจ อาจจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มจีนเทาอย่างที่ผมบอก ตามพรบคนเข้าเมือง จัดตั้งสมาคมไม่ถูกต้องแอบอ้างเบื้องสูง แอบอ้างผู้นำประเทศในการแสวงหาผลประโยชน์ ก็เพิกถอนวีซ่า แต่วันแรกวันศุกร์ยังไม่ตั้งข้อหา เอาไปกักตัวไว้ที่ตม.สวนพลูก่อน
ค่ะ
และเมื่อวานนี้ความคืบหน้าท่านผู้ชม พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร กับผู้บัญชาการสตมพลตำรวจโทภาคภูมิภาคภูมิพิพัฒน์สัจพันธ์ มอบหมาย ให้ ตำรวจศูนย์เทคโนโลยีตมนำเอาตัวในหยู ซินฉีออกจากห้องกักตัวตมสวนพลู ประสานสน.คันนายาวพร้อมหมายค้น เข้าตรวจค้นบ้านเดี่ยวสองชั้นเป็นบ้านพักของนายหยู ซินฉี แถววัชรพลซอยแยกจตุโชติอเงินสายไหม เนื้อที่ประมาณสักแปดสิบวาเพื่อค้นหาหลักฐาน เจ้าหน้าที่พบหลักฐานกระทำความผิดในบ้านพัก แล้วก็ในรถที่จอดอยู่ในบ้าน ใช้เวลาค้นไปสามชั่วโมงเอาตัวไปตรวจค้น พบเอกสารสำคัญและที่สำคัญคือรูปถ่ายของหยู ซินฉี กับบุคคลสำคัญระหว่างระดับประเทศ ยกตัวอย่างเช่น ถ่ายคู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถ่ายคู่กับบิ๊กโจ๊ก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะ ภาพมีไหม ถ้าไม่มีผมก็จะได้ขออนุญาตทางไทยรัฐให้ท่านผู้ชมได้เห็นนี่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 ฮะท่านผู้ชมฮะ จะเห็นเลย นี่ยกเป็นตัวอย่างท่านผู้ชมฮะ เจอภาพคู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแม้กระทั่งสุรเชษฐ์หักพาน ซึ่งเป็นคนเปิดปฏิบัติการขยายผลการจับกุมอย่างที่ผมบอกไป และนอกจากนั้นนะครับท่านผู้ชมฮะ สอบถามเพื่อนบ้านนี่เป็นยังไงหมวย
ค่ะเพื่อนบ้านก็บอกนะคะบอกว่าหยูซินฉีพักอยู่ที่นี่มานานเกือบสิบปีกับลูกสาวอีกคนหนึ่งค่ะปกติมักจะออกมานั่งดื่มชาอยู่ที่หน้าบ้านไม่ค่อยสุงสิงกับใครช่วงโควิดระบาดหยูซินฉีกับลูกสาวเนี่ยกลับจีนไปแล้วก็กลับเข้าไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขณะที่อีกจุดหนึ่ง เข้าไปตรวจค้นตามหมายศาล ที่ตั้งมณฑลส่านซีสมาคมแห่งประเทศไทย แถวเกษตรนวมินทร์ จุดนี้เนี่ยไม่พบหลักฐานสำคัญ ตำรวจชุดจับกุมระบุว่าการตรวจค้นสองจุดเมื่อวาน ได้หลักฐานเกี่ยวกับสมาคมซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี ขณะที่รองผบตร พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล ซึ่งปรากฏรูปคู่กับหยูซินฉีอยู่ด้วยท่านผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้ พลเอกสุรเชษฐ์บอกนะครับว่าการตรวจค้นได้หลักฐานสำคัญอย่างที่ว่า นอกจากรูปคู่ ซึ่งถูกใช้เอาไปแอบอ้าง ยังพบหลักฐานการเรียรายเงินเอาไปใช้แอบอ้าง รวมถึงการเปิดสมาคม การเปิดสมาคมเนี่ยพลเอกสุรเชษฐ์บอกว่าคนจีนด้วยกันเนี่ยถือว่าสำคัญเป็นเรื่องใหญ่
เป็นเรื่องที่มีหน้ามีตาเป็นเรื่องยิ่งใหญ่นะคะหลังจากนั้นจะใช้สมาคมเป็นฉากหน้าเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้คนจีนด้วยกันได้เห็นก่อนที่จะมีการถ่ายรูปกับผู้ใหญ่นะคะเพื่อนำไปใช้ในการทำความผิดหลอกลวงคนจีนในไทยเพื่อเรียรายเงินค่ะ
ขณะที่ตำรวจเตรียมรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งข้อหาสามข้อหาอันนี้บิ๊กโจ๊กบอกอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ข้อหาที่หนึ่ง
ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
ก็คือการเอาภาพที่เอาไปแอบอ้างเรียอะไรเอาใส่ระบบคอมพิวเตอร์ ข้อหาที่สอง
พรบควบคุมการเรี่ยไรค่ะ
แล้วข้อหาที่สาม
ก็คือการตั้งสมาคมเถื่อนหรือการจัดตั้งสมาคมโดยไม่มีใบอนุญาต
แต่เบื้องต้นที่ควบคุมตัวเขาได้ก็เพราะเพิกถอนเพิกถอนวีซ่า
เพิกถอนเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนี้จะเป็นขั้นตอนของพนักงานสอบสวนของสน.คันนายาวเจ้าของพื้นที่ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายชาวจีนคนนี้จะต้องถูกดำเนินคดีในไทยและจะผลักดันออกนอกประเทศพร้อมกับขึ้นแบล็คลิสต์เป็นการถาวรห้ามเดินทางเข้าประเทศไทยอีกต่อไปค่ะ
เมื่อเช้านี้ นักข่าวของเราถามไปที่พันตำรวจตรีพันธนะนุชนาถรองผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ถามถึงความคืบหน้าในการตรวจค้นสองจุดเมื่อวานพบเอกสารอะไรยังไง ทางพลตำรวจตรีพันธนะท่านบอก พบเอกสารสำคัญที่นายหยูซินฉีจัดตั้งสมาคมโดยไม่รับอนุญาต รวมถึงพบหลักฐานพวกภาพถ่ายคู่นักการเมืองของประเทศอีกหลายรูป ซึ่งเชื่อว่า จะเป็นการเอามาแอบอ้าง รวมถึงหลักฐานที่เป็นประโยชน์อีกหลายอย่าง นักข่าวก็เลยถามตรงเลย พยานหลักฐานชัดแบบนี้ ทำไมถึงยังไม่แจ้งความดำเนินคดีอ่ะ
ท่านบอกว่ายังไม่มีเจ้าทุกข์มาแจ้งความก็เลยไม่สามารถดำเนินคดีได้นะคะ
เหรอแล้ว
ก็ต้องให้กระทรวงมหาดไทยไปแจ้งความร้องทุกข์ถึงจะสามารถดำเนินคดีเรื่องการเปิดสมาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตได้
นั่นท่านผู้ชม ไอ้กระทรวงมหาดไทยอันนี้จะไปแจ้งเรื่องกรณีสมาคมไม่อนุญาต
ค่ะ
แต่มันยังมี ผู้เสียหายเหรอ แปลว่าต้องรอผู้เสียหายที่ถูกหลอกเอาไปแอบอ้างมาแจ้งความเหรอซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนจีนนะ
ค่ะ
หรือ คนที่ปรากฏในภาพ บิ๊กโจ๊กแจ้งก่อนเลยบิ๊กโจ๊กแจ้งก่อนบิ๊กโจ๊กท่านถูกเอาไปแอบอ้างพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ ต้องแจ้งก่อนเลยนะหรือยังไง ท่านผู้ชม แต่ถ้าถามคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เมื่อวานนี้เจ้าตัวโพสต์ข้อความ นอกจากมีการแฉกระบวนการของตม.ช่วยนายหยูซินฉีและคนอื่นๆ แปลงวีซ่าเปิดทาง คุณชูวิทย์บอกเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ ตำรวจต้องตั้งข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสอง เพราะก็มีการแอบอ้างสถาบันเบื้องสูง ท่านผู้ชมฮะ คุณชูวิทย์เนี่ยบอกเลยนะครับว่า คุณชูวิทย์เรียกว่าหยูซินฉีเนี่ยเป็นจีนเทาอีกจำพวกหนึ่ง สร้างเรื่องราวว่าตัวเองเป็นผู้สร้างสัมพันธ์ไทยจีนไทยเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ บรรยายสรรพคุณในเว็บไซต์ภาษาจีน โดนไปก่อนสามข้อหาพรบคอมเรี่ยไรตั้งสมาคมเถื่อนแต่ ข้อหาที่สี่ คุณชูวิทย์ยังบอกบิ๊กโจ๊กเลย ต้องตั้งหนึ่งหนึ่งสอง
อันนี้ชัดเจนกว่าไปตั้งให้เด็กนักศึกษาค่ะ
อุ้ย ชัดเจนกว่าไปตั้งให้เด็กนักศึกษาเพราะ
ค่ะเพราะเอาตัวเองไปใกล้ชิดและเขียนไว้ว่าได้มอบของขวัญให้ผู้ที่คนไทยรักเทิดทูนทั้งที่ไม่เป็นความจริงเหตุเกิดที่งานเมาลิดกลางกรุงเทพต่างหาก
แล้วก็แฉ หยูซินฉีว่ายังไง
ใช้วีซ่าท่องเที่ยวแล้วมาแปลงเป็นวีซ่าเกษียณที่ชลบุรีทั้งๆที่ตัวเองอยู่กรุงเทพแท้ๆเหมือนกับที่จีนเทารู้ว่าต้องไปทำวีซ่านักศึกษาอาสาสมัครแถวอีสานส่วนวีซ่าเกษียณทำแถวภาคกลางชลบุรีฉะเชิงเทราบรรดาจีนเทารู้ได้ยังไงก็มาจากการหัวกันของเอเย่นกับตม.เพราะค่าหัวในการทำมีการจัดสรรทั่วถึงรายหนึ่งราคา สองแสน บาทราคานี้รวมถึงการไม่ต้องไปพบกับตม.ด้วยตนเองและเงินขั้นต่ำที่ระบุไว้ว่าต้องมีหากจะมาทำวีซ่าประเภทเกษียณอายุแสดงในบัญชีเนี่ย แปดแสน บาทก็โกหกทั้งเพ เพราะว่าเป็นการให้บริการของเอเย่นเอาเงิน แปดแสน เข้าบัญชีไว้ในวันแสดงให้ตม.ดูเสร็จแล้วถอนออกจากบัญชีทันทีแค่ให้เห็นชื่อผู้ขอวีซ่ากับสมุดบัญชีมีเงิน แปดแสน ไม่ได้ดูเลยว่าฝากมานานหรือยัง
อืม
เรื่องบานปลายมาถึงขนาดนี้ทั้งตม.อีสานที่ผมเคยแฉไปในช่วงตู้ห่าวเช้าโชว์มาถึงไอ้ฉีแอบอ้างสถาบันมาหากินกับคนจีนทุกคนล้วนผ่านกระบวนการโดดเด่นของตม.ทั้งสิ้นทำให้จีนเทาพาเหรดกันเข้าเมืองไทยด้วยผลประโยชน์ของตม.แต่เสียหายกับประเทศ
บางช่วงบางตอนแกเขียนยาวเลยท่านผู้ชมฮะ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที นี่คือประเด็นเรื่องกรณีทุนจีนสีเทา เดี๋ยวกลับมาว่ากัน